บัดนี้ไปคิวย้ายเนาะเดี๋ยวคิวย้ายว่าหันผมยางไปเบิ่งอันโกบักเขียบย้อนไหมงามงามมันแสงมันงามดีไปน้ำผมไป
ไป ไปมาดิ ไป
ยางครับ
แม่เอาเก้าอี้ไปบ่
วิวสวยๆเอาได้
เดี๋ยวเธอยืนสูงไปเขาจังให้เรานั่ง เดี๋ยวยืนลองยืนมันก่อนเนาะ โอเคได้ ย้ายหันหน้าฮะตรงๆหาผมอีกนิดนึงโอเคยิ้มเด้อ นี่บ่ต้องห่วงเรื่องแขว
เออยังสิยิ้มหัวเสียละเออ ยิ้มหัวเสียละงาม
เออมัน
เขียวให้ได้เด้อผู้บ่า
ได้ครับได้บ่ต้องห่วง หนึ่งสอง เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง งามคือหยังนี่พุ่น ปุยลุยอยู่พุ่นน่ะ
อืมหัวงอกกระโดดเนาะ
งามบ่ นี่
อันนี้ยิ้มเห็นบ่ยิ้มหัวงาม
นะ
อืม
นี่ หลังต่อไปคุณยายนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณยาย
คุณยายชื่ออะไรครับ
คุณแม่บานค่ะ <laughs> รูปสวยเลย
ใช่
<laughs> หญิงเอารูปมาให้
ถ่ายเสร็จแล้วครับ
จ้า
งามบ่
งาม
มาพี่มาพี่ครับนี่มาพี่มาพี่
ตัวมาเดียว
เรามักบ่ที่นี่
มา
มักอยู่เนาะ
จ้ะ
งามบ่
อืมผู้ชายงามก็งาม
เออผู้ใดงามก็งามปะนะ
เป็นของขวัญปีใหม่เด้อบ่มีค่าใช้จ่ายครับ ผมกับน้องหญิงเฮ็ดมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ผู้เฒ่าบ้านเฮา
จ้า
ให้ยายสุขภาพแข็งแรงเนาะ
จ้า
ครับ
ผู้เฮ็ดก็ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงปีใหม่จ้า
ครับขอบคุณครับสาธุ
ขอบคุณจ้า